สวัสดีค่ะ อันนี้คือพี่พี่เอื้อมยืมโทรศัพท์ของลูกค้านะคะว่ามีลูกค้า เอ่อจะบอกว่าจอโทรศัพท์พี่เอื้อม ไม่เต็ม อันนี้นะคะ แตะไปที่วิดีโอ คลิปนะคะ แตะเข้าไป จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้จอใหญ่ แตะเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงสี่เหลี่ยมด้านนี้ค่ะสี่เหลี่ยม
ก็หมั่นแช่เท้านะคะ
แตะหน้าจอแล้วก็สี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ
แช่เท้าก็คือ
แตะเข้าไป
แช่อาทิตย์ละครั้ง
เนี่ยค่ะ
พวกเอ่อคราบคราบอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะเป็นเต็มจอแบบนี้
คือคนเหงื่อออกเท้าจะเป็น
แล้วก็ ถ้าเกิดช่องของพี่เอื้อมนะคะ
ตัดเล็บตัดตรง ไม่ต้องตัดโคน
เอื้อมพรตัดเล็บขบใช่ไหมคะ นี่ค่ะ หน้าหลัก
คนทำผู้ชายนะคะ ไม่ใช่ผู้หญิง
วิดีโอ
เพราะว่าเราตอบเดี๋ยว
พอวิดีโอแล้วก
คน็ เห็นคลิปก็บอก
ถ้าเรากดคำว่า
ทำไมเท้าผู้ชาย
playlist นะคะ มันก็จะมีหมวดหมู่ เอื้อมพรรับตกแต่งเล็บนะคะจะเป็นเคสหนัง
ว่าสะอาดนะ
เคสถูฝ่าเท้า เคส
ห้ามตัดโคน
เล็บบิ๊กใหญ่ๆเลยนี่นะคะ ของพี่เอื้อมจะเป็นแบบนี้ อันนี้นี่คือก่อนทำหลังทำนะคะ
พวกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมี
เหงื่อออกเท้าจะออกเยอะ
นี่นะคะ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่แจ้งเตือนต้องกดติดตามนะคะ
นะ สวยละ อย่างนี้คือจะเป็นฉลาก
กดติดตาม ถ้าเรากดคำว่าทั้งหมด เวลาเอื้อมลงคลิปสองทุ่มมันก็จะเตือน แต่ถ้าเราไม่กด มันจะไม่มีการแจ้งเตือน ขอบคุณนะคะ